แต่ก่อนหอพีของหมู่บ้านเนี่ยเคยตั้งอยู่บนที่ดินตระกูลของสามีแย่ทินอยู่มาวันหนึ่งแกก็อยากได้ที่ดินผืนนั้นคืนเพื่อจะอไปปลูกเรือนหอให้ลูกชายแกนะครับเรือนหอหลังนั้นเนี่ยอยู่ไปก็เจอเรื่องที่ไม่ดีสไปร์ก็ตายตอนเอดลูกคนที่สองหลานคนเล็กก็ยังมาหงุดหงิดอีกแต่ที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยลูกชายของแกก็ตายนะครับ ผมนึกว่าชาวบ้านสร้างหอผีขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะดีขึ้นเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นมาอีกหรือว่ามาต้องพี่จะไล่มันไปต้องกันเองท่านา ยาสิกเอาเฮาไปอยู่น้ำติงั้นจับนึกออกได้นี่พี่สวุวรรมึงก็มาเากูเป็นแทนน้องวะ่ะเชื่อสายตาตัวเองตอนเป็นเด็กขนาดนั้นเลยเหอว่เป็นกับตาว่าพี่ตะโค่นนี่แนี่ คผมมึงกำลังหลบลูสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่สิ่งที่ปกป้องกลุ่มข้องเขาไงนะกำลังลงโทษมึงลงโทษครอบครัวมึงอาจารย์นี่พี่หนุ่มนั่นเขาไอ้หนังเดี๋ยวขตายกันเบิร์ทุกคนต้องเสือผมพ่กไม่ไหนแท้ไม่กระตากกว่ยากมึงแล้วกวยากมึงแล้วหนูนะับถืบอคักเป็นวัดถือผี